มีหนึ่งเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้นะครับเป็นการบอกกล่าวกับทุกท่าน และทุกท่านจะได้เห็นขบวนแห่ที่สวยงามมาก ๆ แล้ว เริ่มต้นของเราเนี่ยนะครับประเพณีขึ้นปีใหม่แต่โบราณของเราก็คือวันสงกรานต์นะครับเป็นปีใหม่ไทยแบบนี้
ค่ะ
เรื่องของตำนานต่างๆ เราได้ยินกันมาแล้วนะครับตำนานสงกรานต์เราได้ยินกันมาตำนานของนางสงกรานต์ด้วยนะครับแต่ว่าความเกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร กับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับขบวนแห่ที่เราให้เห็นให้ได้ชมความงามมากที่สุด ให้ได้เห็นความงามของนางสงกรานต์ในปีนี้ นางทุงสะเทวีซึ่งสวยงาม เรืองรองและงดงามที่สุดในมหานครไอคอนสยามแห่งนี้
มั่นใจว่าตอนนี้นะคะขบวนของเราตั้งรอแล้วนะคะความงามของขบวนนั้นรออยู่ที่จะนำเข้ามาภายในงานครั้งนี้เพราะเห็นหลาย
ครับผม
ๆ ท่าน
ครับ
ถ่ายรูปกันอยู่ด้านนู้นเลยนะคะเราเริ่มเห็นความเคลื่อนไหวบริเวณด้านหน้าการจัดงานของเราแล้วนะคะ
ครับผมนี่คือเป็นการจำลองริ้วขบวนที่สวยงามนะครับ ตั้งแต่สมัยอดีตเลยนะครับ ในวันนี้จะมาให้ชมกันเต็มๆและนางสงกรานต์ที่สวยที่สุดของเราในวันนี้ครับ
ค่ะ So ladies and gentlemen, in a few moments, we would like to take you back here and officially bring you out the parade that would come right inside to the main stage. And then you will meet up with the beautiful Tungsa Tewi right here on the stage. So if you are ready, พร้อมไหมคะทุกท่านคะ
พร้อมครับถ้าทุกท่านพร้อมยิ้มให้ผมสักเล็กน้อยครับ
ยิ้มหวานหรือปรบมือได้ยิ่งดีเลยนะคะ
ยิ้มหวานแล้ว ถ้ายิ้มหวานแล้วปรบมือดังๆหนึ่งครั้งครับ ขอบพระคุณมากๆครับท่านครับขอบคุณผู้บริหารผู้สนับสนุนและก็แขกผู้เกียรติทุกท่านเลยนะครับเรามาชมพร้อมๆกันสำคัญจริงๆห้าม หันหน้าหันตาไปทางไหนจ้องมองแต่ริ้วขบวนของเราแต่เพียงอย่างเดียวคุณจะมีความสุขที่สุดในวันนี้เชิญรับชมครับกับการแสดงขบวนแห่ไอคอนสยามสงกรานต์นฤมิตเรียนเชิญครับ ผมขออนุญาตนะครับบรรยายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นตำนานนะครับของวันสงกรานต์และนางสงกรานต์ด้วยครับเริ่มต้นแบบนี้ครับทุกท่านอันนางสงกรานต์ทั้ง7เป็นเทพธิดาท้าวกบิลพรหม และเป็นบาทบริจาริกานั่นหมายความถึงภรรยานะครับของพระอินทร์จากตำนานเล่าถึงท้าวกบิลพรหมครับแพ้พนันธรรมบาลกุมารจึงต้องตัดเศียรออกบูชาธรรมบาลกุมารตามสัญญาแต่เนื่องจากเศียรของพระองค์นั้นตกไปอยู่ที่ใดจะเป็นอันตรายต่อที่นั่นไม่ว่าจะบนอากาศบนพื้นดินหรือในน้ำดังนั้นธิดาทั้ง7จึงต้องนำพานมารองรับและนำไปประดิษฐานไว้ที่ถ้ำคันธชุลีณเขาไกรลาสนั่นเอง
ค่ะ So ladies and gentlemen, as parade is moving along here towards the main stage, This is particularly the legend of Songkran or Miss Songkran. Why this year we change each year different Nang Songkran or Miss Songkran will appear. The reason is that Tao Kapilapom or King Kapilapom itself, he lose the riddles along with King Tamaban Kuman. So whoever loses the riddle here would have to cut off his head. So the servants of his daughter would have to take turn each year to come and take the head to go around the Mount of Kailash.
ครั้นกำหนดถึง 365 วันครับ ซึ่งโลกสมมติว่าเป็น1ปีเวียนมาถึงมหาสงกรานต์เทพธิดาทั้ง 7 จึงทรงพาหนะต่างๆผลัดเวรกันมาเชิญเศียรของบิดาออกแห่ โดยที่เทพธิดาทั้ง 7 นี้ปรากฏในวันมหาสงกรานต์ประจำปี จึงได้ชื่อว่านางสงกรานต์ โดยนางสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2562 ครับ นามว่านางทุงสะเทวีที่ทุกท่านได้ชมอยู่ตอนนี้ ทรงพหุรัตน์ ทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้ว ปัทมราช ภักษาหารอุทุมพร หัตถ์ขวาทรงจักร หัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จนั่งและมาเหนือหลังครุฑเป็นพาหนะครับ
สวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะนางทุงสะเทวีของเราหรือว่าคุณแอนทองประสมนั่นเองนะคะ So right now the parade has entered inside into the main stage. Coming along, if you have noticed that Tungsa Tewi or the goddess Tungsa Tewi, Miss Songkran this year, she is the one wearing the red dress. She has her jewelry on herself here with the red color, putting on a fix on her hand. Her right hand is the cycle jack, and her left hand is the seashell. And she comes along with a Garuda.
และนี่คือขบวนนะครับ ของไอคอนสยามสงกรานต์นรมิต ปรากฏกายสวยงามเรืองรองที่สุดสวยงามมากที่สุดครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ คุณแอน ทองประสม ผู้ที่วันนี้นะครับ รับหน้าที่เป็นนางสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2562 นางทุงสะเทวีนั่นเองครับ
สวยงามอลังการมากเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับให้กับขบวนของเราด้วยนะครับในครั้งนี้ครับ ขบวนของเราประกอบไปด้วยสุโขทัยอยุธยานะครับและ7นางสงกรานต์มาพร้อมกับเสลี่ยงพระพุทธรูปนะครับและขบวนโขนด้วยนะครับวันนี้เต็มวงเลยครับเต็มขบวนเลยน่ารักมากๆสวยงามที่สุดครับ
Ladies and gentlemen, one more big round of applause, please. ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กับความสวยงามที่ทุกท่านกำลังได้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะ
แล้วตอนนี้ขบวนของเรานะครับกำลังลงจากเวทีแล้วนะฮะสวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวในโอกาสนี้นะครับนางทุงสะเทวีคุณแอน ทองประสมอยู่กับเราก่อนนะครับได้พูดคุยกันในวันนี้สวยงามโอ้พี่แอนครับสวยงามมากๆครับสวัสดีครับ
พี่แอนเราสวยมากเลยค่ะ
โอ้คนนี่สวยงามทุกระยะนะครับเมื่อกี้100 เมตรอันนี้20 เมตร
เดี๋ยว
20 เมตรยังได้อยู่ใช่ไหม
10 เมตร อันนี้1 ไม้บรรทัด 1ไม้บรรทัด
ขยับ โอ้โห
สวัสดีครับ
เล่นเอานะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เราสองคนที่ตาค้างรวมถึงท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่ชมอยู่เป็นไงคะ
ค่ะ
อลังการงานสร้างทั้งขบวนเองนะคะแล้วก็นางทุงสะเทวีของเรานะคะนางสงกรานต์ประจำปีนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็น
พี่แอน
ตื่นเต้น
ไงบ้างครับ
ตื่นเต้นไหมคะพี่แอน
มาก
พี่แอน
ตื่นเต้นมากเพราะว่านี่เป็นการใส่ชุดไทยในรอบ16ปีของพี่
ขนาดนั้นเลยนะครับที่เป็นชุดเต็มทรง
เดี๋ยว
ใช
เครื่องเต็ม
่ใช่ค่ะปกติจะเล่นละครแล้วก็ได้ใส่แต่ว่า
ค่ะ
ก็โอกาสน้อยมากจนแบบ
อาจจะไม่ได้เต็มยศขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เต็มรถอย่างเงี้ยไม่เคยใส่อะ
โอ
ไม่เคยใส่อะไรเต็มขนาดนี้เต็มที่ก็คือมีสบาย
้ ค่ะ
แค่นั้นนะคะ
ครับผมโอ้แต่สวยงามมากๆนะครับแต่พอ
ขอบคุณค่ะก็ตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าอยากทำมาพอแบบว่าทางไอคอนสยามชวน
ครับ
ค่ะ
มาร่วมงานแอนแบบไม่ลังเลเลยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากแอนอยากเก็บไว้ในความทรงจำแอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม สุดยอดครับแล้วได้รับหน้าที่เป็นนางทุงสะเทวีนางสงกรานต์
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นอะไรที่ผมว่า
ก็ถือว่าได้รับเกียรติมากใช่ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญเรารู้สึกว่าขนลุกอ่ะเรามีความเป็นไทยของเรามันสง่างามแล้วก็ไม่เหมือนใครอะค่ะ
ยอดเยี่ยม ครับผม นะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วเป็นเกียรติมากค่ะ
ครับผมนะฮะแล้ว
ค่ะ
แล้วยิ่งเมื่อกี้นี้คือพอมากับริ้วขบวนนะคะแล้ว
ก็เป็น
ค่ะ
รวมตัวกันอยู่คือยิ่งทำให้มันรู้สึก คือสวยงามแล้วก็ขนลุกไปกับทุกอ่ย่างมันดูสวยงามไปหมดเลยอะค่ะ
ใช ใช่คือขบวนดูจริงจังแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
จัดมาทุกอย่างเนี่ยให้ความรู้กับนักท่องเที่ยว
ถูกต้องนะครับซึ่งอย่างที่ผม
นะคะคนที่มา
ที่เราได้แจ้งไปเป็นขบวนที่เรา
ใช่
ย่อขนาดมานะครับอาจจะย่อด้วยจำนวนของคนนะครับว่า
ใช่ ใช่
ณตำแหน่งนี้มีกี่คนกี่คนแต่ว่าด้วยลำดับขั้นนะครับของตำแหน่งเนี่ยครบเลย
ค่ะ ครบนะคะแล้วก็คือเป็นการแบบลงทุนลงแรงมากๆคือทางไอคอนสยามแบบให้เกียรติคนดูมากๆให้เกียรติคนมาร่วมงานมากๆค่ะ
ครับผมนะฮะ ซึ่งพี่แอนนะครับมาฝึกซ้อมเนี่ยนะครับนอนที่นี่เลยตั้งแต่เมื่อคืน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่แอนนอนค้างที่นี่เลยเหรอคะ
ฝึกอยู่ที่บ้าน เปล่าค่ะฝึกอยู่ที่บ้านแล้วก็ข้ามเรือมา
แซวเล่นแซวเล่น
แต่จริงๆอะคนอื่นเขาอาจจะไม่ต้องนะนักแสดงคนอื่นเดี๋ยวจะมีหลังจากแอนจะมีนักแสดงท่านอื่นมาอีกนะคะ
ครับ ครับผม
มีอีกค่ะ
แต่แอนเนี่ยด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยได้อยู่ในชุดไทยอย่างเงี้ยเขาจะจริตความเป็นไทยแอนอาจจะไม่อ่อนช้อยมากแอนเลยต้องฝึกนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะมีจังหวะโพสจังหวะหยุดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆทำไป
โอ้อ่อนช้อยแล้วพี่ครับผม ครับผมนะแต่ว่า
โอ้โ
ค่ะ
ลงตัวสวยงามมากๆถ้า
ห ใช่
ค่ะ
ชื่นชอบขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
และจะขอบอกว่านะคะชุดสวยๆนะคะที่เราเห็นพี่แอนใส่อยู่นะคะคือการใส่วิธีใส่ ด้วยแบบด้วยความเป็นไทยเราเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะไปหยิบไปจับมาใส่ได้
ครับผม
ใช
เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญของเรา
่
ครับผม
นะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะดร.สุรัตน์จงดาค่ะผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์การแสดงวัฒนธรรมการแต่งกายไทยนะคะเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาในเรื่องเครื่องแต่งกายนะคะของพี่แอนของเราหรือว่าในฐานะที่ปีนี้นะคะได้มีโอกาสมาเป็นนางทุงสะเทวีขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้กับดร.สุรัตน์จงดาณที่นี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับในการให้ข้อมูลกับเราเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผมในการพูดเนี่ยผมก็ได้มีการถามพูดคุยกับท่านดร.ด้วยอย่างเช่นทรงพหุรัตน์
ใช่ค่ะ เราก็ถาม
นะครับ
ของพระรัต
ว่าทรงพาหุรัตทุกท่านทราบไหมคะคือตรงไหนคะ
คืออะไรใช่ไหม
นะฮะ
ตรงไหนคะตรงไหนคะใครตอบได้บ้าง
ตรงไหนเอ่ย นะฮะตรงไหนที่
ใครตอบได้
ทรงพาหุรัตบอกว่าเอ๊ะต้องไปพาหุรัตหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แบบนั้นนะก็คือตรงที่รัดแขน
ที่รัดแขนค่ะนี่คือทรงพาหุรัตค่ะ
ที่รัดแขนนั่นเอง นะครับของสุภาพสตรี
หลายท่านบอกอ๋อตรงนี้พาหุรัตอยู่ที่แขนเราเองเหรอ
ครับผม <laughs> นะครับตรงนี้ก็เป็นความรู้ร่วมครับ
คือบางทีคนอาจจะไม่รู้เนาะ คือไม่มีใครรู้พอใส่ก็ได้แต่อ๋ออันนี้คือชุดไทยแต่ไม่รู้
ค่ะ
ใช่
ว่าแต่ละที่แต่ละจุดนี่มีที่มายังไงเครื่องประดับ
ถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ละอันนี่คือ
แล้วก็มีศัพท์เฉพาะด้วยนะครับเราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันอย่างเช่นอัน
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะ
นี้ที่ผม
ค่ะ
ต่อค่ะพี่เดี๋ยวตรงไหนต่อคะทรงพาหุรัตตามด้วย
ทราบมาครับก็ ยังมีภักษาหารอุทุมพรตรงนี้
ภักษาหารอุทุมพรคือ
ตรงไหนคะ
ใครตอบได้คะ
รู้ไหมครับเป็น
เป็นผลไม้
ผลไม้ชนิดหนึ่ง
ที่ เอ๊ะจะว่าหายากไหมก็หายากเหมือนกันนะคะ
ติ๊กตอก
เราอาจจะ
เฉลยเลยไหมคะ
คือ
มะเดื่อค่ะ
มาเดือ
ลูกมะเดื่อค่ะ
นั่นหมายถึงมะเดื่อนั่นเอง
หรือภาษาอังกฤษก็คือลูกฟิกนะคะลูกฟิกอย่างนั้นนั่นเองค่ะ
อืม
ครับผม
หลายท่านโอ้เริ่มพยักหน้าตามนะคะ
ครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลที่
ค่ะ
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
เราศึกษาไปพร้อมๆกันมีที่เป็นทัดดอกทับทิม
เขาบอกว่า ทัดดอกทับทิม
อาภรณ์แก้วปัทมราช
ปัทมราชก็คือสีอะไรคะ เป็นเครื่องประดับสีแดงปัทมราชคือเครื่องสีแดงแบบทับทิม
ใช่สีทับทิมนะครับเหมือนสุภาพสตรีนะฮะคุณพี่ท่านนั้นเลยสวยงามมากๆนะครับเป็นสีทับทิมนี่
สีทับทิมนั่นเองค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฮะก็เป็นข้อมูลให้เราได้รู้ได้ทราบกันด้วย
เป็นข้อมูลเป็นรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ที่บอกนะคะก็จะมีทั้งมือซ้ายถืออะไรมือขวาถืออะไรปีนี้ทรงอะไรมาทรงครุฑมานะคะนั่ง
ครับผม
ค่ะ
มาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ถูกต้องเลย
ก็มีครุฑนำมาเลยเมื่อกี้นี้
แต่เมื่อกี้มีครุฑนำมาก่อนนะคะเป็นแบบจำลองก่อนใช่ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ใช่
ครับผม
แอนคะ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เป็น
ยังดีไม่ต้องนั่งเสลี่ยงนะไม่งั้นคงทรงตัวไม่อยู่อ่ะนี่ยังเมตตาแอนมากนะให้แอนเดินมาเนี่ย
นะฮะ ครับผม
วันนี้แบบเบาๆนะคะ
เบาๆ
เบาๆเบาๆ
เดินสวยๆมาตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ
เบา
เริ่มต้นเดี๋ยวผมว่าอาจจะมีในปีหน้านะครับต้องเต็มกว่านี้
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะถ้า
นะครับอาจจะทรงครุฑแล้วก็ทรงเสลี่ยงนั่งเสลี่ยงกันมาเลย
ลำมาเลยครั้งหน้าลำมาเลยพี่จะซ้อมให้เต็มที่เลยอ่ะ
นะครับ ครั้งหน้าลำด้วย นะครับเต็มที่ในครั้งนี้ดังนั้นในช่วงโอกาสนี้ผมขออนุญาตนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยทั้งพี่ๆน้องๆทุกเพศทุกวัยเลยนะครับที่เป็นคนไทยรวมถึงชาวต่างประเทศมาเที่ยวที่นี่กันเยอะมาก
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเทศกาลของเราที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะเรามีความผูกพันกับสายน้ำมาโดยตลอดชั่วทุกอายุคนอยากให้พี่แอนช่วยเชิญชวนนะครับให้ทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลองกันกับเทศกาลสงกรานต์ของเราหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คือแน่นอนเลยนะคะทางไอคอนสยามจัดงานยิ่งใหญ่นะคะให้สมกับเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยนะคะชื่องานของเราก็ยิ่งใหญ่มากๆก็คือไอคอนสยามมหัศจรรย์เจ้าพระยา
ค่ะ
มหาสงกรานต์
มหาสงกรานต์นะคะซึ่งเริ่มตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 นะคะซึ่งก็จะมีนักแสดงแล้วก็มีโชว์เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะมาที่นี่กันเยอะๆรับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วก็จะได้ความรู้สึกประทับใจกลับไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆน่ารักครบถ้วนมากครับในวันนี้คุณแอน
ค่ะ
ทองประสมยังอยู่กับเรายังไม่ไปไหนเพราะเดี๋ยวเราจะเดิน
ยังอยู่ค่ะเดี๋ยวแอนต้องไปส่งน้ำพระข้างใน
อ่า
ด้านในนะฮะ
ใช่
นี่
ที่เป็น
จริงๆเรามีกิจกรรมเยอะมากเลย
ค่ะ
ครับผมซึ่งพี่แอนเดี๋ยวจะนำเราเข้าไปด้วย
นะคะ เดี๋ยวเราจะนำกันเข้าไปข้างในนะคะซึ่งอากาศตอนนี้ทุกคนโอเคไหมคะ
นะครับ
โอเคแล้วเนาะลมพัดเย็น
โอเคนะ happy ไหมคะ
สบายๆ
ขอให้วันสงกรานต์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะเทศกาลปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ครับผมสุดๆ
ค่ะ
ขอบคุณค่
เลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ะ
ไม่ต้องห่วงครับในวันนี้ถึงอากาศจะร้อนอบอ้าวบ้างเดี๋ยวเราจะมีช่วงเวลาให้ได้สาดน้ำกันตรง
ค่ะ ค่ะ
ให้ได้เล่นน้ำใช่
นี้เลย
ถูก
ไหมคะ
นะครับเล่นน้ำกันตรงนี้เลยประมาณแบบครึ่งชั่วโมงซัดกันเต็มๆเลย
ต้องค่ะ ใช่
เดี๋ยวจัด
นะครับ
ค่ะ
ให้
ถูกต้องเรามีโอ่งสีทองบรรจุน้ำเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ตรงไหนนะคะ
โอ่งสีทองอยู่ทางด้านหลัง
โอ่งสีทองอยู่ด้านหน้านู่น
อ๋อ
ประจำจุดเลยประจำจุดแต่ละจุด
เลยค่ะ
เล่นได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยไหมอะ
สามารถเล่นน้ำกันได้เต็มที่ยัง
ยังเหรอ
เดี๋ยว
อยากแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราขอพิธีเปิดก่อนครับพี่
พี่แอนเราใจร้อนพี่แอนเราบอกว่า
พี่ใจร้อนพี่อยากเปิดก่อนเลย
พี่อยากไปเล่นแล้วเดี๋ยวเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราให้พี่แอนของเราไป
ค่ะ
ครับผม
พักสักครู่แต่ยังไม่ไปไหนอย่างที่พี่แอนบอกเดี๋ยวจะเชิญชวนทุกท่านไปร่วมสรงน้ำพระด้านในของ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรานะคะพร้อมๆกันแต่ว่าตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แอน
ใช่ค่ะ
ทองประสมของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะค
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
ยินดีครับ
เดี๋ยวให้พี่แอนของเราไปพักก่อนสักครู่หนึ่งนะคะอย่างที่บอก
ครับเดี๋ยวฝากทีมงานดูแลด้วย
ยังไม่ไปไหนดูแลกันอย่างดีเลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราขยับไปด้านข้างกันสักครู่หนึ่งดีกว่านะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะยังมีสิ่งที่น่าสนใจรอทุกท่านอยู่อีกเพียบเลยนะคะแน่นอนว่าก็จะนำทุกท่านได้พบกับนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกหนึ่งท่านที่จะขึ้นมาด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะแล้วก็
ครับผมเชิญครับ ครับผม
จะได้กล่าวอวยพรในโอกาสที่จะเฉลิมศกปีใหม่ไทยของเราด้วยนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะและขออนุญาตเรียนเชิญท่านอยู่ต่อด้านบนเวทีกับเราก่อนสักครู่หนึ่งนะคะนั่นคือท่านรองผู้ว่าการด้านนโยบายและแผนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะคุณจรัญอ้นมีนะคะตามที่ท่านได้กล่าวนะคะถึงการจัดงานในครั้งนี้แล้วก็กล่าวอวยพรนะคะสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านล่วงหน้าเลยนะคะ
ครับผม
So ladies and gentlemen, a moment from now on we will have our grand opening ceremony right here up on the main stage here. So a minute ago, Deputy Governor for Policy and Planning from Tourism Authority of Thailand has mentioned about the great collaboration from all departments for our great success in our event today with Icon Siam. And for now, we're going to have the grand opening ceremony on the stage. In a few moments, we would like to call upon the following name. Do please join us up here on the main stage for the next sessions. So ladies and gentlemen, today is the first day and the new beginning, first time ever for Icon Siam to have this event celebrating Songkran Festival together.
มาเริ่มกันเลยนะครับนี่จะเป็นพิธีเปิดที่สำคัญแล้วนะครับทุกท่านครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีอยู่กับเราบนเวทีแล้วนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญเพิ่มเติมอีก6ท่านนะครับขึ้นสู่เวทีครับท่านแรกครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณวราพันธ์ชัยชนะสิริครับเรียนเชิญครับ ท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองกิจการเครือข่ายทางวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมครับ ท่านต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณปิยวัฒน์ ฐิตสัทธาวรกุลครับ กรรมการบริษัทไอคอนสยามจำกัดครับกราบเรียนเชิญอีกครั้งบนเวทีครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณชนะพงษ์ณวิโรจน์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารโครงการสุขสยามบนเวทีครับเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปเลยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณระวินเบญจตันติกุลผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญดร.ชาญณรงค์ลักษณียนาวินประธานสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครค่ะ และขอเรียนเชิญคุณแอน ทองประสมของเราอีกครั้งหนึ่งด้านบนเวทีนะคะ
นี่จะเป็นพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับ ทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ เราจะมีการเคาน์ดาวน์พร้อม ๆ กันนะฮะในภาษาอังกฤษด้วยนะครับ Let's count down together with us ด้วยนะฮะเดี๋ยวขอเชิญ
ใช่แล้วค่ะ
ครบ
So later on, ladies and gentlemen, when we're all ready right up here on the stage, I would like to invite everyone, everyone that is here with us. We need your help as loud as we can. We are going to start counting down together from five.
เริ่มต้นกันเลยนะครับผมเรามาร่วมกันเฉลิมฉลองครับ ความเป็นมงคลในปีใหม่ไทยนี้ The Iconic Songkran Festival 2019 ไอคอนสยามมหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์นับพร้อมกันนะครับทุกท่านเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะเดี๋ยวรอสัญญาณกันก่อนนะคะ
ผมว่า
ตอนนี้
ได้เลยนะฮะ
พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราอยากให้ทุกท่านช่วยกันนับดัง ๆ เลยนะคะ อย่างที่คุณเดียวบอกเมื่อครู่นี้เราจะนับเป็นภาษาอังกฤษนะ
เดี๋ยวเราเริ่มต้นให้นะครับ
ได้ค่ะ
5 4 ก็คือ 5 4 นี่เป็นหน้าที่ของเราสองคนนะเราจัดให้และต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
3 2 1 ขอให้ทุกท่านดังๆ พร้อมๆกันตกลงตามนี้นะครับ
ตกลงไหมคะ ระหว่างที่ด้านบนให้เก็บภาพกันไปก่อนนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ย พวกเรานะคะทุกท่านเรามีกันอยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเสียงจะต้องดังพอสมควรเลยนะคะ
ครับผม
There's so many of us here, so I believe that you can make the countdown as loud as you can, louder than us are using the microphone. Okay, everyone? เดี๋ยวให้ด้านบนเก็บภาพต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับผมนะฮะ
ระหว่างนี้
ที่ถืออยู่ตรงนี้นะครับเป็นที่เราเรียกว่าคนโทนั่นเอง
คนโทหรือว่าเหยือกน้ำก็ได้นะคะ นี่ถือเป็นสัญลักษณ์นะคะที่เราจะทำพิธีเปิดนะคะของการจัดงานของเราในครั้งนี้ โดยการเทน้ำที่อยู่ในคนโทลงไปนะคะ
และเดี๋ยวดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
แสงสีเสียงนะฮะแล้วสายน้ำที่รินไหลนะครับมาลุยกันเลยนะครับ
ค่ะ Ladies and gentlemen
เริ่มต้นที่ โอเคมา
โอเค พร้อมไหมคะ Everyone count down together from
5
five, four,
4 and
three,
2
two,
1
one.
รินน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ได้เปิดอย่างเป็นทางการเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับกับเมืองไอคอนสยามอภิมหาโครงการเมืองแห่งการใช้ชีวิตสู่โลกอนาคตริมแม่น้ำเจ้าพระยาไอคอนสยามมหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์ครับยิ่งใหญ่อลังการเลยครับขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานมีความสุขสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับรับความสุขกันไปอย่างเต็มที่ เริ่มต้นสืบสานประเพณีที่งดงามของเราเอาไว้ครับ
ถือเป็นการเปิดงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ This is the iconic Songkran Festival 2019 officially open right now. From now on, 5 days, full day of a great event to celebrate Songkran together and all the Thai traditional culture and performances right up here at the main stage. So ladies and gentlemen, may we take this moment here to take a group photos up on the stage along with everyone right here. เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะใช้ช่วงเวลานี้นะคะ เก็บภาพนะคะกับทุกที่ท่านอยู่ด้านบนเวทีกันสักครู่หนึ่งนะคะ และหลังจากนี้นะคะจะได้ใคร่ขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะด้านบนเวทีสักครู่เดียวค่ะ
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตลงมาด้านล่างดีกว่าไหมฮะ เพราะเดี๋ยวบนเวทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเพิ่มเติมอีก 11 ท่านเลยนะฮะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ได้ค่ะ
ถึงเปียกทั้งตัวแต่อุ่นหัวใจ ร้องร้องร้องชวนมาร้องเพลงปีใหม่ไทย คนบ้านไหนก็ไทยด้วยกัน
ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ นี่คือช็อตที่ 1 ของเรานะครับ ทุกท่านครับ 7 ท่านบนเวทีครับ
So now that we have officially opened for the iconic Songkran Festival 2019, all the fun and happiness and joyful is coming along, ladies and gentlemen. Please stay tuned. And next, I would like to invite His Excellency Mr. Francisco Vaz Patto to please join us up here on the stage.
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไกลๆ
May I invite His Excellency Mr. Francisco Vaz Patto to please join us? Mr. Ambassador, along with Dr. Kevin Cagliari, please join us.
ให้ใจร่มเย็น
ขอกราบเรียนเชิญคุณอาริยาเพ็งประเสริฐครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตรักษาการแทนผู้อำนวยการเขตคลองสานครับเรียนเชิญครับท่าน ขอกราบเรียนเชิญพันตำรวจโทเฉลิมพลเรียท่าสายครับรองผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลปากคลองสาน ขอกราบเรียนเชิญคุณวิวันกานสูตรครับ ผู้บริหารสุขสยาม ขอเรียนเชิญครับคุณบุญโทนคนหนุ่มด้วยนะครับโอ้โห ซึ่งร้องเพลงเราฟังไปเมื่อสักครู่นี้เพราะมากๆนะครับและแน่นอนคู่ battle ของเขานะครับขอกราบเรียนเชิญคุณแกงส้มธนทัศน์ด้วยครับ
และขอเรียนเชิญคุณอรดาชุมสายณอยุธยาค่ะ Director of Marketing Communications from Royal Orchid Sheraton Hotel คุณ Jeffrey Webb, Director of Marketing, The Peninsula Hotel, please do join us.
ตรุษสงกรานต์
คุณสาวนีการจนะการนนท์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ Director of Sales and Marketing from Chatrium Hotel.
คุณฐานิตา ธิระถาทีพ Cluster Assistant Director of Marketing Communication from Hilton Hotel. Please do join us. ขอเรียนเชิญทุกท่านด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันในโอกาสนี้เลยนะคะ เชิญค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคึกคักสนุกสนานกันนะฮะ ตามหมายกำหนดการนะครับ 18 นาฬิกาเนี่ยนะครับ ถึง 18นาฬิกา30 นาทีเราจะสาดน้ำกันแล้วนะครับ
นี่เราจะเริ่มสาดน้ำเลยเหรอคะเราต้องเตรียมตัวเปียกกันได้เลยใช่ไหมคะ
คุณกีตาร์ครับเราจะสาดน้ำกันแล้วนะ ครับผมใครที่อยู่ในพื้นที่นี้ โดนแน่ๆเปียกแน่ๆ
โดนแน่ๆหมายความว่าเราต้องแต่งตัวมาพร้อมจะเปียกนะคะ ช่วงสงกรานต์เนี่ยค่ะ
พร้อมเลยพร้อมเลยนะแต่ด้วยการที่เราเป็นวัฒนธรรมไทยประเพณีไทย
แต่เราจะเล่นแบบน่ารักน่ารัก
เราเล่นน่ารักน่ารักใช่พรมน้ำนะครับสวยงาม
ใช่ค่ะ เรามีโอ่งสีทองอยู่ด้านหน้างาน เดี๋ยวใครอยากเล่นน้ำนะคะ เราไปตักน้ำจากที่โอ่งสีทองด้านหน้างานเราได้เลยค่ะ
ได้เลยครับรวมถึงทุกท่านนะเห็นตรงกึ่งกลางไหมครับที่จะมีเป็น เหมือนเป็นโดมเป็นหลังๆอยู่ตรงนั้นนะครับจะมีการปล่อย dry ice นะครับแล้วก็น้ำออกมาด้วยนะครับเพื่อทำให้รู้ว่างานเราเริ่มต้นขึ้นแล้วต้อนรับทุกท่านเลยครับที่มาที่นี่
เดี๋ยวตอนนี้ทุกท่านมองกล้องด้านหน้าก่อนนะคะ มองกล้องด้านหน้าแล้วก็ระหว่างนี้ยิ้มไว้ได้เลยค่ะ Very important. Don't forget to give a big smile.
ยิ้มสวยๆนะครับยิ้มกว้างๆเลยนะครับวันนี้เรามาสนุกร่วมกันนะครับกับเทศกาลสงกรานต์มีความสุขสนุกที่สุดแบบไทยครับ
ใช่แล้วค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะกับไอคอนสยามของเรานะคะนี่แหละค่ะความยิ่งใหญ่นะคะตลอดทั้งพื้นที่การจัดงานของเรา750,000ตารางเมตรตรงนี้นะคะจัดกันแน่นเต็มที่นะคะทุกตารางนิ้วกันเลยทีเดียวค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่สนับสนุนนะครับร่วมมือกับเราด้วยครับกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับพร้อมทั้งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมองค์กรพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนครับสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร
ค่ะธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะคะเมืองสุขสยามสมาคมการค้าและธุรกิจในแม่น้ำเจ้าพระยาและชุมชนต่างๆที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ
และหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีการเดินขบวนนะครับเข้าสู่ดินแดนสุขสยามกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆสื่อมวลชนเรียบร้อยนะครับในชุดนี้
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยครับ
ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณท่านคณะผู้บริหารผู้สนับสนุนนะครับศิลปินดาราของ